สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องลูกตาลด้วยนะคะ วันนี้น้องลูกตาลอยู่กับเจ้าตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เอ่อ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้น้องตาลจะพาชมนะคะว่าเจ้าตัวนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างค่ะ ไปชมกันเลย จะเป็นด้านโซนด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ ที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ลูกค้าขา จะมามาแบบใหม่เลยค่ะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ Daylight นะคะ ตอนกลางวันค่ะ ตัดมาที่ไฟตัดหมอกโครเมียมนะคะ มีโครเมียมนิดมีโครเมียมด้านด้านข้างตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่มีที่ลากจูงนะคะของเรานะคะ จะอยู่ด้านล่างค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวลากจูงจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ มาถึงโซนด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ จะมีคิ้วซุ้มล้อนะคะ คิ้วซุ้มล้อของเราจะมี สาม นิ้วที่ลงสีดำด้านนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยาง สองห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ อาร์ เจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วด้านข้างนะคะ จะเป็นเขียนว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ลูกค้าขาค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็น Smart Keyless Entry แล้วนะคะ ลูกค้าขาเวลาเอ่อจะสตาร์ทนะคะ จะเปิดกระโปรงจะเปิดรถอะค่ะ ก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ห่างจากตัวรถประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมาที่บันไดด้านข้างนะคะ เป็นบันไดมาจากโรงงานค่ะ มี มีทำเป็นลายกันลื่นให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาโซนด้านหลังนะคะ ขอบกระบะท้ายค่ะ เราจะมีแผ่นรองขอบกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถติด liner หรือว่าสามารถติด roll bar ได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ มาพร้อมกับที่เหยียบขึ้นขอบกระบะท้ายนะคะ ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ เราจะสามารถเหยียบขึ้นตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบล้อเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นไฟนะคะ รูปทรงสวยงามค่ะ ไฟท้ายนะคะ ดวงที่สามนะคะ จะมาติดที่ขอบกระบะท้ายตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตัว Open Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ติดในโลโก้ของ Ford เลยนะคะ สามารถเชื่อมกับจอได้เลยค่ะ ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ จะมีแค่กล้องมองหลังค่ะ เราจะไปดูภายในกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องตาลจะพาชมภายในของตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ว่าภายในอ่ะจะเป็นรูปแบบใหม่ที่สวยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เปิดประตูกันเลย มาเลยค่ะ เชิญชมเลย มาเลยค่ะ เจ้าตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ มาพร้อมกับลายด้านข้างที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ที่จะสวยและเก๋และแปลกใหม่มากเลยนะคะ พร้อมกับที่จับประตูแบบใหม่ของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จะมาแบบนี้นะคะ ทาง Open Cab ค่ะ จะเปิดแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้วางเบาะแคปนะคะ จะมีที่เก็บนะคะ สัมภาระทั้งหมดสองช่องนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะจากกับเจ้าตัว Open Cab เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ น้องตาลได้รีวิวให้ให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะคะ ว่าตัวเจ้าตัวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แต่แต่สิ่งสำคัญนะคะ ลูกค้าขาฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาลทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรืออยากติดต่อทดลองขับ Test Drive นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด แอด ไอ ดี ไลน์ตามด้านล่างเลยค่ะ น้องตาลพร้อมให้ลูกค้าทดลองขับนะคะ พร้อมบริการตลอดเลยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย